สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น ก่อนเกมการจับประเด็นก่อนเกมนะครับความน่าจะเป็นและการฟันธงมุมมองของสื่ออังกฤษ สำหรับในคู่วันอาทิตย์และวันจันทร์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยสองคู่นะฮะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งครับสองคู่นะครับฟูแล่มเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับเตะที่กระท่อมน้อยกรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษ ส่วนคู่ที่สองนะครับโอ้โหคู่หยุดโลกครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ Red War ศึกแดงเดือด ที่ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือไม่นะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ matchday ที่ยี่สิบ ที่โมลนิวส์กราวด์นะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์สเปิดบ้านรับมือทีมฟอร์มแรงอย่าง Nottingham Forest ครับแล้วแฟนวูฟ ก็จะได้อาแขนต้อนรับอดีตกุนซือคนเก่าอย่างนูโนเอสปิโตซันโตนะครับนี่คือสามคู่นะครับที่เราจะมาจับประเด็นน่าสนใจกันรวมถึงการไปเจาะความคิดเห็นของบรรดาสื่อและรวมไปถึงความน่าจะเป็นของสามคู่สามเกมนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปกันที่คู่แรกคู่เร็วของศึกซุปเปอร์ซันเดย์นะครับที่ Craven Cottage หรือว่ากระท่อมน้อยที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันฟูแล่มครับเปิดบ้านรับการมาเยือนน้องใหม่ม้าขาวอิปสวิชทาวน์ครับ โอ้คู่นี้สนุกนะเพราะว่าอะไรครับคือฟูแล่มของมาโกซินวาตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้น พวกเขาไม่แพ้ใครมาติดๆกันเนี่ยเจ็ดเกมในลีกครับแล้วก็ฟอร์มดีซะด้วยนะครับสำหรับทางฟูแล่มของมาโกซินวานักเตะแต่ละคนอยู่ในช่วงความมั่นอกมั่นใจนะครับแล้วนักเตะแต่ละคนก็ยกระดับการเล่นของฟูแล่มขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนะครับนำโดยอดีตเด็กเก่าของอาร์เซนอลยังมีราอูล คิมิเนสด้วย และคู่กลางอย่างอันเดรสเปราและก็ลูคิชนะครับถือว่าเป็นคู่กลางที่แข็งแกร่งมากๆในช่วงณเวลานี้จะลงเล่นในระบบการเล่น สาม สี่ สาม ครับในขณะที่อิปสวิชทาวน์ครับ สื่ออังกฤษบอกว่า เฮ้ยฟูลแลมถ้าคุณไม่อยากจะน้ำตาเช็ดหัวเข่า ร้องห่มร้องไห้ในกระท่อมน้อยของตัวเองเนี่ยคุณต้องระวังเลียมดีแลปครับ เริ่มที่จะคุ้นหูแล้วใช่ไหมครับเลียมดีแลบ เด็กหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีถูก ยกย่องว่าเป็นกองหน้าอนาคตไกล ของวงการนะครับเลียมดีแลบวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตอนนี้กำลังสร้างชื่อให้กับทางอิปสวิชทาวน์ครับเขาว่ากันว่าถ้าอิปสวิชทาวน์เนี่ยไม่มีเลียมดีแลบปักหลักยืนอยู่หน้าเป้า อิปสวิชทาวน์ ได้ไปกอดคอเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักบุญแล้ว คือ จะอยู่แถวๆเนี่ยหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้ม แต่พอมีเลียมดีแลบปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ได้ชัยชนะละ เป็นเกมที่สามและสำหรับซีซั่นนี้เกมล่าสุดโอ้โห สร้างความเจ็บแสบให้กับเชลซีเลียมดีแลบดีมากเลยครับตั้งแต่คนนี้ จมูกไวเคลื่อนที่เป็นนะครับทะลุทะลวงได้ไปกับบอลก็ได้ยิงประตูก็ได้แอสซิสต์กับเพื่อนร่วมทีมก็ได้คือเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ดูมีความครบเครื่องในตัวเองครับอย่าลืมว่าเลียมดีแลบเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นและถ้าในเกมนัดนี้ กองหลังของฟูแล่มดันประมาทเลินเล่อเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับคุณโดนเลียมดีแลบเล่นงานอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณปิดเกมของเลียมดีแลบได้ คุณก็มีโอกาสในการที่จะชนะในเกมนัดนี้ซึ่งสื่อกูรูเขามองแล้วนะครับว่า มาเกมนี้นะครับของทางมาโกซินวาชัดเจนว่าเขาจะเอาเลียมดีแลบให้อยู่ นะครับคือถ้าอยู่ปุ๊บเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงอิปสวิชทาวน์โดยทันทีแล้วใช้ความแข็งแกร่งในแดนหน้าของพวกเขาเองโจมตีแนวรับที่มีความเปราะบางอยู่แล้วของทางด้านอิปสวิชทาวน์ บอลของอิปสวิชทาวน์นะครับไม่ใช่บอลเชิงรับจ๋าๆนะครับมีพื้นที่ว่างให้เล่นงานอย่างแน่นอนแล้วก็แน่นอนตอนนี้อเล็กซ์อีโวบี้ราอูคิมิเนส แฮร์รี่วิลสันล้วนแล้วแต่อยู่ในช่วงความมั่นใจนะครับโอเคละอิปสวิชทาวน์สู้ได้แน่สู้ได้สนุกแน่นอนเลียมดีแลบโจมตีแล้วก็คุกคามแนวรับของทางฟูลแลมได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเบียดกันทีต่อทีหมัดต่อหมัดเนี่ยเรื่องของคุณภาพเรื่องของความสม่ำเสมอเรื่องของความแน่นอนเนี่ยยังคงชี้ไปทางฟูลแลมนะครับซึ่งกฤษกูรู commentator ชี้ไปทางฟูลแลมว่าแจ่มเลยนะครับน่าจะเอาชนะทางอิปสวิชทาวน์ได้ โดยฟันธงสกอร์อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับคือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ entertain ยิงทั้งสองฝั่งแต่ถ้าเป็นทีมที่มีภาษีในการเป็นผู้ชนะได้มากกว่าเนี่ยคือพวกเขาชี้ไปทางเจ้าสัวน้อย ฟูลแลมของมาโกซินวานั่นเองสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ คิดเห็นกันว่าอย่างไรส่งคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทีนี้เราไปดูคู่สำคัญของวันอาทิตย์ครับเตะห้าทุ่มครึ่งนะฮะคู่นี้ ถ้าใครไม่อยากจะดูบอลคนเดียว อยากจะหาพรรคพวกดูบอลด้วยกันเนี่ย มานี่เลยครับ เรียนเชิญมาที่ร้านหลงเหล่าวิภาวดี ร้านหลงเหล่าวิภาวดีนะครับ อยู่ใจกลางระหว่างห้าแยกลาดพร้าวครับ ติดกับตึกซันทาวเวอร์นะครับ ร้านนี้เป็นแหล่งรวมพลคนรักฟุตบอลแห่งใหม่ ใจกลางห้าแยกลาดพร้าว มีการจัดดูบอลเนี่ย ตอนนี้ สามถึงสี่ ครั้งแล้ว และครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าคนเริ่มจับจองที่นั่ง เกือบจะเต็มความจุของร้านหลงเราวิภาวดีสเตเดียมแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะดูฟุตบอลดีๆ บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยๆ เครื่องดื่มมีฟองเย็นๆเนี่ย รวมถึงมาเจอกับผมบนเวที รวมถึงเฮียเต็กบางจากจาหนุ่มโจเว่น มาได้เลยครับ ร้านหลงลาวิภาวดีนะครับ ออกสตาร์ทกันตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรง เรามาเชียร์ฟุตบอลไทยกันก่อนนะฮะ นัดชิงชนะเลิศนัดที่สองครับ บอลไทยเจอกับเวียดนาม เวียดนามเล่นเราไว้นะครับในเกมแรกนะครับ โดยเฉพาะนักเตะโอนสัญชาติบราซิลคนนั้นนะฮะ โอ้โห แข็งเหลือเกิน ดังนั้นเราต้องมาร่วมใจเชียร์บอลไทยก่อน จบปุ๊บเราได้ฉลองดูเกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกกันไปแบบสักครึ่งเวลาหลัง แล้วก็มาร่วมเล่นกิจกรรมกัน แล้วก็มาเชียร์ฟุตบอลแดงเดือดกัน มาได้เลยครับ ผ่านทางไลน์แอดตรงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามสำรองที่นั่งได้ที่ไลน์แอดตรงนี้ที่ขึ้นอยู่ทางเบื้องหน้าเนี่ยนะครับ สำรองที่นั่งเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่า มาได้เลย คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าสื่ออังกฤษกับกูรู commentator นักวิเคราะห์ พากันจับตามองในเรื่องของรูเบนอาโมริม เพราะว่านี่คือศึกแดงเดือดครั้งแรกของรูเบนอาโมริม กุนซือที่บอร์ดบริหารของแมนยูวาดหวังเอาไว้ว่าจะสามารถสร้างแมนยูให้ไปอยู่ในจุดที่มันควรจะยืนอยู่ เหมือนในช่วงเวลาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับ แต่ตอนนี้ผลงานความมั่นใจของแมนยูเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ แล้วเกมนัดนี้รูเบนอโมริมก็จะต้องเอาแมนยูเนี่ยมาเยือนทางด้านของ Anfield โอ้โห ตอนนี้ลิเวอร์พูลบอกเลยว่า top form มากทุกอย่างดูดีไปหมด บรรยากาศในห้องแต่งตัวสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันสุดๆ โมซาลาห์พูดเอาไว้แล้วนะครับว่าซีซั่นนี้เขาโฟกัสที่การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเขาอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วทุกคนก็น้อมรับในสิ่งที่เขาต้องการด้วย คือเรียกได้ว่าตอนนี้ priority หรือว่าเป้าหมายแรกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือ แชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้นและถ้าเกมนัดนี้นะครับ ชนะได้และชนะแบบสวยๆเนี่ยโอ้โหมันจะสร้างความมั่นใจให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และอย่างที่เรารู้กันตอนนี้การทำงานของกุนซืออาร์เนอร์นั้นไม่มีใครที่เคลือบแคลงสงสัยในความสามารถของเขาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาสานต่อ ในโปรเจกต์ในโครงการของเจนคล็อปได้เป็นอย่างดีและเนียนกริบเลย คุมทีมมา ยี่สิบเจ็ด เกมแล้วนะครับในเวลานี้และพาทีมชนะมากถึง ยี่สิบสาม เกมเจ้า สาม เกมแพ้ ครั้งเดียวครับนั่นคือการแพ้คาบ้านให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะฮะ ยี่สิบเจ็ด เกมยิงไป หกสิบแปด เม็ดนะครับทุกคนโอ้โหนี่เยอะมาก แล้วเสียเพียง ยี่สิบสอง ประตูนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ในการชนะเฉลี่ยณเวลานี้ แปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเข้าฝักเข้าฟอร์มทุกคนอยู่บนเส้นทางของความมั่นใจ เจอใครก็ไม่กลัว เจอทีมไหนก็ตัวใหญ่ตัวพอง เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมาก และในเกมนัดนี้ ลิเวอร์พูลเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแมนยูให้ตายคาสนามเลย ซึ่งสื่ออังกฤษบอกว่า รูเบน อโมริมคุณมีแผนอะไร คุณจะทำได้ไหมในเรื่องของการเอาผลลัพธ์อย่างน้อยหนึ่งแต้ม ออกจากสนาม Anfield ถ้าคุณทำได้เพียงหนึ่งแต้มแต่มันคือบิ๊กโบนัสครับมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ความมั่นใจไปเต็มกระเป๋าแล้วจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเสียทรงไปพอสมควรนะครับ ฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องแล้วมาสะดุดกับเกมที่ไม่ควรสะดุด เพราะอย่าลืมนะครับถ้าคุณสะดุดกับเกมแบบนี้ แม้แต่แค่เสมอหรือแม้กระทั่งแพ้บอกเลยว่าไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับทีนี้สื่ออังกฤษกำลังมองว่ารูเบน อโมริมคุณต้อง คิดให้ละเอียด คิดให้แบบถี่ถ้วนนะว่าคุณจะใช้ใครในตำแหน่งไหน ไอ้หลังสามคุณน่ะคุณใช้ได้นะแต่คุณจะเป็นหลังสามที่แบบเฮ้ยมีความเหนียวมีความคล่องตัวมีความเร็ว โดยเฉพาะยิ่งในการเล่นเกมรับเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า คุณจะต้องถูก กดดันถูกบังคับให้เล่นเกมรับอยู่แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นเกมรับอย่างไรล่ะถ้าคุณรอเล่นเกมรับอย่างเดียวถอยถอยถอยอย่างเดียวเนี่ย คุณก็รอวันโดนแต่ถ้าคุณเล่นเกมรับแล้วเป็นการเล่นเกมรับที่เข้าไปชิดตัว ลิเวอร์พูลด้วยพยายามที่จะบีบให้ลิเวอร์พูลเล่นยากมากขึ้นพยายามที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงจากทางซาร่ามากขึ้นพยายามที่จะทำให้หลุยส์ดิอาซหรือว่าโกดิกักโปเล่นได้แบบไม่ถนัดถนีมากขึ้นเนี่ย คุณทำได้ไหมล่ะ แล้วคุณต้องทำแบบนี้ตลอดทั้งเกม ในขณะเดียวกันแดนกลางคุณต้องมา ชิงดีชิงเด่นในจุดยุทธศาสตร์สำคัญกับแดนกลางของลิเวอร์พูลที่โอ้โห ทั้งกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ และคนอื่นๆอยู่ในช่วงที่แบบ top form มากๆนะครับแต่ทีเนี้ย เมื่อคุณตัดเกมได้เมื่อคุณครอบครองบอลได้ รูเบน อโมริมจะสั่งให้ลูกทีมเนี่ย เล่นเกมเร็วได้ไหมนะครับแล้วมีความชัดเจนมีความแม่นยำได้หรือเปล่า เพราะว่าในเวลาที่ลิเวอร์พูลบุกขึ้นมาเนี่ยมันย่อมที่จะเปิดพื้นที่หลังบ้านอย่างแน่นอนแล้วคุณจะใช้ใครล่ะในการที่จะ โจมตี ทางลิเวอร์พูลซึ่งเวลาคุณได้โอกาสคุณต้องทำให้ได้เลยอย่างน้อยคุณต้องจบสกอร์ให้ได้ นี่คือการตั้งเครื่องหมายคำถามจากรูเบน อโมริมที่ จะต้องเข้มงวด จะต้องเป๊ะทุกระเบียดนิ้วจริงๆไล่แต่แดนหลังแดนกลางและก็แดนหน้า แนวรับอาจจะเป็นภาพแบบนี้มัสราวีแม็กควายแล้วก็ลิซ่ามาติเนสคู่กลางเนี่ยอันนี้สำคัญอูกาเต้กับเมนูที่จะต้องรับบทหนักมากๆในการรับมือกับกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติโจน เช่นกันดาโลที่ต้องซื้อเกมรับจากตัวเขานะครับในการดวลกับทางด้านของโมซาร่าซึ่งเราก็มองว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับดาโลในการดวลกับทางซาร่าในขณะที่อามัดดิยาโลที่อาจจะต้องมาเล่นเป็นวิงแบ็กขวา ซึ่งก็ต้องรับมือกับการเล่นเกมรุกที่มาเป็นพายุของทางฝั่งลิเวอร์พูล ข้างหน้าฮอยลุนข้างหน้ากานาโชบรูโน่ที่ต้อง take action โอ้โหถือว่ามันต้องเป๊ะต้องเนี้ยบทุกตำแหน่งเลยในการมาเยือนครั้งนี้ซึ่งกูรูก็มองว่าเฮ้ยมันก็ไม่แน่นะเกมนัดเนี้ย แมนยูอาจจะมีความตั้งใจมากขึ้นเล่นกันอย่างมีวินัยมากขึ้นเพราะว่านี่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีมันแพ้กันไม่ได้ นะครับอาจจะสู้กับทางลิเวอร์พูลได้ดีสร้างความอึดอัดให้กับทางฝั่งลิเวอร์พูลเหมือนกันเพียงแต่ว่า ด้วยความเป็นลิเวอร์พูลณเวลานี้ top form กันสุดแทบจะทุกคนเลยรวมไปถึงการแก้เกม เกินของอากุซอาร์เนอร์ที่มันตอกย้ำชัดเจนมากว่าเขาคือของจริงไม่ได้ของเทียม มันเลยทำให้ความเชื่อมั่นของกูรู commentator และสื่อต่างชี้ไปทางลิเวอร์พูลนะครับไม่มีคนไหนสำนักไหนเลยนะครับในระดับความน่าเชื่อถือนะที่มองไปว่าเฮ้ยมีเซอร์ไพรส์แน่พลิกล็อกแน่นอน พวกเขามองว่าลิเวอร์พูลน่าจะบด สองศูนย์ หรือไม่ก็ ยิงยับเลยที่สามประตูต่อศูนย์ อืมน่าสนใจแล้วคุณล่ะครับที่เป็นแฟนหงแฟนผีคิดกันว่าอย่างไร ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับคู่ที่สาม Monday Night Wolverhampton Wanderers ครับเปิดรัง Boleyn Ground เจอกับทาง Nottingham Forest ครับซึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของนูโน่ เอสโรซันโต ได้กลับมาเยือนวูฟ อดีตรังรักเก่าของเขาอีกครั้งหนึ่งครับเขาสร้างชื่อกับวูฟเลยครับสำหรับนูโน่นะอยู่กับวูฟมาสามปีครึ่งโอ้โห ทำได้ดีมากบอกเลยว่าเขาสร้างชื่อกับวูฟแต่ไปดับกับทางสเปอร์แล้วก็มาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งกับทาง Forest ซึ่งตอนนี้ Forest เป็นทีมที่เหนียวมากทั้งมอร์แกนกิฟไวท์ทั้งคริสวูดทั้งคู่เซนเตอร์มิเลนโควิช คือเรียกว่าตอนนี้กลายเป็นทีมที่ดีมากๆทีมทีมหนึ่ง แต่วูฟเองก็ขยับกระเตื้องขึ้นมานะครับทีนี้วัดกันตรงที่ความคมความผิดพลาดใครน้อยกว่ากัน ซึ่งเกมนัดนี้กูรู commentator สื่ออังกฤษบอกว่ามีโอกาสสูงครับในการจบลงด้วยผลเสมอครับและเป็นผลเสมอที่สนุก หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง เป็นไปได้ทั้งหมดเลย นะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางของ Eka Channel แบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ